ก่อนอื่นนะครับ ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ สำหรับค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ที่เพิ่นได้ร่วมเฮ็ดบุญเนาะครับ ยอดเมื่อคืนที่เพิ่นได้ทำการแสดงนั่นแหละครับ เพิ่นบอกว่าปัจจัยด้านหน้าเวทีเปิดวงเมื่อคืนที่จังหวัดอุดรนะครับ เข้าวัดยอดรวมนะครับ 53,689 บาทนะครับ เพิ่นบอกว่าสาธุนะครับเนาะ กะอนุโมทนาบุญนำกันนะครับ เพิ่นเฮ็ดดีกะดีใจนำเพิ่นเนาะครับเนาะ มันกะบ่แม่นว่าผู้ใดสิเฮ็ดบุญได้ง่ายๆ เด้ครับ บางคนมันก็เฮ็ดเอาหน้าตาเนาะครับเนาะ ไปวัดกะสร้างคอนเทนต์ มันก็มีผลประโยชน์ มีแนวแอบแฝงอยู่หั่นล่ะครับ แต่เฮ็ดหยังก็ตามนะครับ ถ้าเฮ็ดด้วยใจแล้ว มันย่อมเกิดผลดีแก่คนนั้นล่ะครับ อันนี้ก็อนุโมทนาบุญครับ บ่ได้เฮ็ดเอาหน้าเอาตา เฮ็ดเอาหยังทุกอย่างอยู่ในใจตัวเจ้าของทั้งนั้นครับ สิเฮ็ดดีบ่ดี มันฮู้อยู่แก่ใจทั้งนั้นครับ แม่นสิแสดงออกโดยการอยากให้คนอื่นได้รับรู้หลายปานใด แต่จิตใจนะ มันมีอิหยังอย่างอื่นอยู่หั่น แม่นเฮ็ดบุญมันก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะครับเนาะ นี่ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดดีเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าอนุโมทนาบุญนำกัน ส่วนผู้ใดสิคิดจั่งใดนั่นก็แล้วแต่ บ่ได้บังคับเนาะครับเนาะ มันก็มีหลายอย่างหลายแนวที่เพิ่นเฮ็ด แล้วก็มันก็เห็นผลจั่งซี้ล่ะครับ เพิ่นบ่ได้ไปแสดงโอ้อวดผู้ใดครับ บางคนเห็นบ่คัน แสดงโอ้อวดว่าตัวเจ้าของร่ำรวยจั่งซี้ล่ะครับ บางเทื่อมันไปคดโกงคนอื่น เวรกรรมมันนำทันครับ เฮ็ดหยังก็ตามนะครับ มันรับรู้อยู่แก่ใจครับ สิเฮ็ดอีหยังสุดท้าย เห็นบ่คันครับ กรรมบ่ต้องไปรอในชาติหน้าชาติหยังดอก ชาตินี้นะครับ เห็นกันคักๆล่ะ สิ่งที่ผ่านมาแล้ว มันก็เป็นกรรมทั้งนั้นนะครับ มันก็เลยให้แตกสานะโมออกไปจั่งซั้นนะครับ มันก็ให้ฮู้ตั๊วครับ มันปกปิดบ่ได้ความชั่วที่มีอยู่เนาะครับเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้แดงขึ้นมา พอแดงขึ้นมา ยอมรับได้บ่ในสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดครับ ยอมรับบ่ได้นะครับ กะสังคมกะจั่งซั้นนะครับ ลงโทษกะว่าไปจั่งซั้นแหล้ว ต่างๆ นานาเนาะครับเนาะ จั่งเรื่องเพิ่นซุมื้อนี้นี่ร้านทอกร้านทองหลายอย่างนี่ล่ะครับ ที่มันเกิดขึ้นนี่เนาะ ผู้ใดก็อย่าสะไปหวังว่าเฮาซื้อของถูกแล้วอยากได้ของดีเสมอไป บางอย่างบ่แม่นดอกครับ ถ้าเพิ่นเฮ็ดบ่หวังกำไรเนี่ย เพิ่นบ่เฮ็ดดอกครับ ถ้าเฮ็ดวัด ถ้าเพิ่นเฮ็ดบุญ เพิ่นไปหาเฮ็ดอยู่วัดครับ แม่นบ่ได้จำเป็นสิเฮ็ดอยู่วัดก็ตามเด้อครับเด้อ มันก็ย่อมมี เห็นบ่คั่น บางคนทำท่าเอาเงินไปแจกนั่นแจกนี่ เป็นคอนทอกคอนเทนต์ เงินหลายล้านไปสร้างนั่นสร้างนี่ให้มันคือตัวเจ้าของดีไหมครับ ถ้าเฮ็ดดี บ่จำเป็นต้องแสดงต้องโอ้อวดครับ อย่าง ร.9 เพิ่นก็ยังบอกอยู่เด้ครับว่า ปิดทองหลังพระ ปิดทองจนล้นพระออกมาให้จนข้างหลังนะครับ มันล้นออกมาข้างหน้า นี่เคยได้ยินบ่ครับพี่น้อง แต่บางคนบ่แม่นแล้ว เฮ็ดแต่โชว์แสดงกล้ามดากตัวเจ้าของอยู่หั่นแล้ว อยากมีคอนทอกคอนเทนต์เฮ็ด คือให้คนติดตาม ให้คนว่าตัวเจ้าของเฮ็ดดีเนาะครับเนาะ ก็เลยว่าใจบุญสุนทาน แต่สุดท้ายกลับเป็นแค่การหลอกลวงคนอื่นนะครับ เฮ็ดให้ว่าเฮ็ดบุญหลาย เฮ็ดจั่งซั้น ดีหลาย เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติพุ้น ฮู้แจ้งฮู้จริง สุดท้ายมันบ่แม่นครับ มันเป็นการสร้างภาพ เพราะฉะนั้นบ่ต้องสร้างภาพก็ได้ครับ คนเขาเบิ่งเขาฮู้ครับ ผู้หลงเพราะว่า โอ้ย ร่ำรวยหลาย เฮ็ดจั่งซั้นนี่ครับ พอมันอยู่สูงหลายตกลงมามันก็เจ็บเนาะครับ เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เบิ่งไปซื่อว่ากองไว้ สุดท้ายทองเป็นจั่งใดครับ มันก็บ่ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาของเฮา มันขายได้ราคาที่บ่จั่งซั้นนะครับ ตามที่เฮาหวังไว้ เพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องระมัดระวังเบิ่งแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย บางเทื่อมันเป็นกล เป็นวิธีการของเพิ่นที่สิเว้าสิโน้มน้าวจิตใจคนนะครับ ให้มาเชื่อเฮาบ่นะครับเนาะ อันนั้นผู้ใดเฮ็ดหยังมันก็ต้องเป็นเวรกรรมที่เพิ่นต้องรับแล้วครับ เฮาก็บ่ได้ไปสนใจได้เกี่ยวดอกครับ เนาะครับ เฮาก็อยู่ของเฮาบ่แม่งดีกว่า ส่วนเพิ่นสิเฮ็ดแบบนั้น คิดว่าตัวเจ้าของอยากร่ำอยากรวย อย่าสะไปนี่เด้อครับ คนเฮาอย่าสะไปหาโลภซะปานนั้น อย่าไปอยากได้ อันใดบ่แม่นของของเฮา จั่งใดมันก็บ่แม่นครับ เฮาอย่าสะไปเชื่อถือคักหลาย เฮาเบิ่งให้มันดีครับ ใช้สติปัญญาครับ ให้มันรอบคอบเด้อครับ มันจั่งสิดีครับ บ่แม่นว่าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังมา เว้าใดมาก็เชื่อจั่งซั้นเนาะครับ เฮาก็ต้องใช้เหตุผล วิจารณญาณของเฮานะครับ สติปัญญาของเฮาที่มีนั่นนะครับ ให้มันดี ให้มันรอบคอบเนาะครับเนาะ อย่างอดีตภรรยาของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยครับ อย่างเพิ่นที่โพสต์อิหยังออกมาจั่งซี้นะครับ เพิ่งล่าสุดก็มีรูปอยู่หั่นล่ะครับ แล้วก็ว่าพิมพ์มาค่ะ รออ่านเม้น บางคนก็อย่าสะไปเม้นตกหลุมพรางอิหยังที่เพิ่นอันนี้เด้อครับ เพิ่นอยากให้คนเม้น บางเทื่อคนเฮายังมีอคติอยู่ก็ไปเม้นไปนี่ เฮาก็ระมัดระวังเอานะครับ ที่เตือนที่บอกกันนี่ด้วยความเป็นห่วงทั้งนั้นครับ บางเทื่อเพิ่นก็อยาก คือมันสื่อโซเชียลเนาะครับเนาะ มันก็ต้องเข้าใจว่าเพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้จั่งซี้ มันก็จั่งสิมีงอกมีงานเนาะ มันก็เป็นกลยุทธ์ในการหางานนะครับ เข้าทีมงานของเพิ่น เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดอิหยังเฮาเบิ่งระมัดระวังดีที่สุดครับ คือกันล่ะครับ กับโปรโมทขายทอง ขายนั่นขายนี่ครับ ขายซุอย่างซุแนวล่ะครับ เพราะว่า โอ้ย อันนี้ทาแล้วขาวจั่งหยวกพุ้น บ่แม่นล่ะครับ บางคนน่ะมันหยวกต้มนะครับ บ่แม่นว่าหยวกขาว หยวกขาวธรรมดา พอไปต้มแล้วมันแหล่เด้ครับพี่น้อง เฮาเบิ่งให้ดีครับ ครีมบางเทื่อมันมีหยัง มีปรอท มีนั่นมีนี่บ่ บ่ว่าสิของอันใด ของบริษัทใดนะครับ พยายามเบิ่งให้ดีเด้อครับ เฮาศึกษาเบิ่งให้มันรอบคอบก่อนสิซื้อหยังครับ บางคนเนาะ เพจต่างๆ นี่มันแฮ่งตั๋ว แฮ่งหลอกหลายอย่างหลายแนวนั่นล่ะครับ บางเทื่อก็พุ้นล่ะ พี่น้องเบิ่งให้ดีเด้อครับ เพจจริงบ่จริงนี่ เฮาเข้าไปที่คำว่าเกี่ยวกับเด้อ เข้าไปเบิ่งว่าเพจมันสร้างมาจากไส อันที่มันเริ่มต้นจากพม่า อินโด หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ตะวันออกกลาง พี่น้องระวังให้ดีครับ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคือเพจปลอมนะครับ เดี๋ยวก็ทำท่าเฮ็ดคนติดตามหลายๆ คนคอมเมนต์ คนแชร์หลายๆ บ่แม่นนะครับพี่น้อง ตัวนี้คือจุดสำคัญครับ ผมไปเบิ่ง ไปศึกษามาพอสมควรนะครับ ผมไปเบิ่งว่าวิธีการเขาเป็นหยังเขาคือเฮ็ดจั่งซั้น บางเทื่อก็ทำท่าเฮ็ดให้คนติดตามหลาย พี่น้องไปเบิ่งคนติดตามเด้อ บ่มีคนไทย เดี๋ยวลางเทื่อเป็นภาษาพุ้น พม่าพุ้น นี่บอกกันด้วยความเป็นห่วงนะครับ ผมได้ศึกษามาเกี่ยวกับเรื่องนี้คักอยู่ครับ ผมไปเบิ่งเพราะว่าหยัง มันคนตั๋วกันหลาย บางเทื่อก็สร้างมามื้อสองมื้อหนึ่งคนติดตาม เป็นแสนว่าจั่งซี้ มันบ่แม่นเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งโลด มันผู้ใดสิเปลี่ยนเพจเป็น 100 เพจ มันก็สิเปลี่ยนอยู่หั่นนะครับ มีชื่อเปลี่ยนเพจนั่นเป็นนั่นจั่งซั้นจั่งซี้ พี่น้องไปเบิ่งครับ เบิ่งให้ดีนะครับ บางคนสร้างมาบ่กี่มื้อคนติดตามหลาย อย่าเชื่อครับ เพจปลอมอย่างผู้ใหญ่บ้านลาวก็ถืกคือกันนะครับ พี่น้องก็เบิ่งระมัดระวังนะครับ บางเทื่อเขาตั๋วล่อให้โอนไปจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็คิดเบิ่งครับ เบิ่งให้ดี เบิ่งให้รอบคอบนะครับ เรื่องนี้ครับ นี่ครับ ด้วยความรักความเป็นห่วงเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ เอามาบอกกันครับ